เพิ่นมา ทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับไป เออฝั่งแห้ง โอ้โหไปแล้วสุดรอไปแล้ว เหมือนขาหลวมเนี่ยอุ้ยยุ้ย ล้อเลื่อนอีกแล้วคอย มาโอ้โห สวัสดีแม่ๆนะครับวันนี้ไปทำบุญใส่บาตรด้วยกัน ท่านหลวงพ่อไปอยู่ มาเร็วมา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 เร็วมาเร็วมาเร็วรอคุณแม่อยู่ไปเร็ว รอคุณแม่ก่อนเพิ่นมา ทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับไป เออฝั่งแห้งเออเออท่านมาเนาะท่านมาเนาะ ท่านหลวงพ่อมาเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยากใครวะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย มันถือว่าท่านหลวงพ่อพ่อ
หญ้าหมดแล้วลูกเดี๋ยวแม่หยิบหยิบหญ้าให้
ไปกินผลไม้อยู่ในรถเรามีอยู่ปะ
ผลไม้อยู่ในรถนะคะ
ขอบพระคุณชุด สวยๆจากคุณแม่วรรณาชนะภัยนะครับคุณแม่ ขอบพระคุณครับคุณเฮ้ยพ่อแม่เขาเรียกเราเขาก็กลับเหรอ มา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 เขาไปใช้ที่หลังมูก็ได้ เร็ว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  เร็ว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  มาเร็ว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  ฮึบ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  ฮึบฮึบ ฮึบฮึบมาเร็วมาเร็วมาเร็วฮึบ หลวงพ่อมันถ่ายอยู่โอ้ยเด็กเบี้ยพี่ตัวนี้ มามามาเฮ้ยมันที่ประจันหลวงพ่อเร็ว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  เร็ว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  โอ้โหมาเจอสาวกลางทางอีกโอ้บ้านนี้คือมาหลายเถอะ โอ้ยมามา โอ้ทำบุญวันเกิดครับผม โอ้ยควรสั่งขึ้นรอใช่เนาะ <laughs> ไปมือแรงพ่อกัน มือแรงพ่อกันมือแรงพ่อกัน โอ้โหพี่ เร็ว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  เร็วเร็ว อันนี้ก็เป็นพระนอนนะครับมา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  มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 ฮึบฮึบฮึบมาแล้วสุดรอของแม่เอ้ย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 มาเร็วมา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 ฮึบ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 